กศน เรานี้จัดการ ศึกษาพื้นฐาน สร้างงานอำไพ พัฒนา อาชีพทั่วไป อีกทักษะชีวิตใส ให้ปวงประชา กระบวนการเรียนรู้ คู่เติมปัญญา สู่การพัฒนา สังคมและชุมชน ร่วมจิต อุทิศพลีตน สร้างงานมุ่งผล ประชาชนพอใจ เรากศน มารวมใจกัน ทุ่มเทสร้างสรรค์ บริการทันใด มุ่งสู่ คุณภาพเร็วไว ตระหนักในใจ รับใช้มวลชน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหรรษาคราฟต์ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการทำผ้าปิดจมูกแบบง่ายๆ โดยใช้วิธีการเย็บมือค่ะ พร้อมแล้วไปลงมือกันเลยค่ะก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ ผ้าปิดจมูกในคลิปนี้นุ้ยจะทำเป็นแบบสองชั้นนะคะ นุ้ยเลือกใช้เป็นผ้าคอตตอนทั้งสองชั้นเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากทำแบบสามหรือสี่ชั้น ก็สามารถที่จะใช้ผ้าสาลูหรือผ้ามัสลินเพิ่มได้นะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไป ยางยืด กระดาษ เอ สี่ ไม้บรรทัด ปากกาและปากกาเขียนผ้า กรรไกร ด้าย เข็มหมุดและเข็มเย็บผ้าค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ ตัดกระดาษ เอ สี่ ขนาดกว้าง ยี่สิบเจ็ด เซน สูง สิบสามจุดห้า เซนค่ะ จากนั้นพับครึ่งกระดาษโดยให้สันทบอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ต่อไปวัดจากริมกระดาษด้านขวาเข้ามา หนึ่งจุดห้า เซน และขีดเส้นไว้ค่ะจากนั้นวัดจากริมกระดาษด้านบนลงมา สามจุดห้า เซน และวัดจากริมกระดาษด้านล่างขึ้นมา สามจุดห้า เซน ริมกระดาษด้านซ้ายให้วัดจากด้านบนลงมา สี่ เซน และวัดเข้าด้านข้าง สอง เซนค่ะ ส่วนด้านล่างให้วัดขึ้นมา สามจุดห้า เซน และวัดไปด้านข้าง สอง เซนค่ะ จากนั้นขีดเส้นเชื่อมจุดต่างๆเข้าหากันตามนี้นะคะ เสร็จแล้ววัดต่อจากจุดนี้เข้ามา ห้า เซน และวัดตั้งฉากลงด้านล่าง หนึ่ง เซน มาร์กปากกาไว้นะคะ ขีดเส้นเชื่อมกันตามนี้นะคะ ต่อไปให้เพื่อนๆใช้ปากกาวาดตกแต่ง สาม จุดนี้ให้เป็นเส้นโค้งนะคะ เสร็จแล้วใช้กรรไกรตัดได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำ pattern วาดลงบนผ้าด้านผิดค่ะ ซึ่ง pattern นี้ยังไม่ได้บวกเผื่อเย็บริมนะคะ เราจะใช้วิธีการเย็บมือตามรอยเส้น pattern ดังนั้นตอนตัดผ้าให้เผื่อริมผ้าด้วยประมาณด้านละหนึ่งเซนนะคะ จากนั้นให้พับด้านถูกทบกันแบบนี้ค่ะ กลัดเข็มหมุดให้รอยเส้นที่เราวาด pattern ตรงกันนะคะ ผ้าด้านในก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะทำผ้าปิดจมูกแบบ สาม หรือ สี่ ชั้น ก็ให้วางผ้าสาลูหรือผ้ามัสลินซ้อนทับลงไป และเย็บพร้อมกันได้เลยนะคะ นำไปเย็บนะคะ สำหรับวิธีการเย็บนุ้ยจะใช้วิธีการเย็บแบบด้นตะลุยหรือเนาถี่ๆนะคะ ผ้าด้านในก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆตัดมุมผ้าส่วนนี้ออกนะคะ เสร็จแล้วนำไปรีดแบตะเข็บค่ะ ขั้นตอนต่อไปผ้าด้านในให้หงายด้านถูกขึ้นค่ะ และนำผ้าด้านนอกคว่ำด้านถูกประกบตามลงไปนะคะ จัดผ้าให้ตะเข็บของทั้งสองชิ้นตรงกันและใช้เข็มหมุดกลัดไว้นะคะ กลัดเข็มหมุดให้เส้นที่เราวาดแพทเทิร์นของผ้าด้านนอกและผ้าด้านในตรงกันรอบชิ้นงานเลยนะคะ จากนั้นนำไปเย็บตามรอยเส้นแพทเทิร์นเลยนะคะ และให้เว้นช่องว่างด้านล่างไว้ประมาณห้าเซนสำหรับเป็นช่องกลับผ้าค่ะ ขั้นตอนต่อไปใช้กรรไกรขลิบมุมผ้าทั้งสี่มุม และบริเวณรอยต่อตะเข็บตรงกลางออกด้วยนะคะ และขลิบริมผ้าด้านบนและริมผ้าด้านล่างด้วยนะคะ กลับด้านถูกออกมาได้เลยค่ะ นำไปรีดนะคะ ต่อไปเย็บปิดช่องกลับผ้าค่ะ ซึ่งนุ้ยจะใช้วิธีการสอยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆหงายผ้าด้านในขึ้นมาค่ะ วัดจากริมผ้าด้านข้างเข้ามาด้านละ หนึ่งจุดห้า เซนและขีดเส้นไว้ค่ะ พับผ้าเข้ามาตามรอยเส้นและใช้เข็มหมุดกลัดไว้นะคะ จากนั้นกลับผ้าด้านนอกขึ้นมาค่ะ วัดจากริมผ้าด้านข้างเข้ามาด้านละหนึ่งเซนและขีดเส้นไว้นะคะ เริ่มเย็บได้เลยค่ะ โดยนุ้ยจะใช้วิธีการเย็บแบบด้นถอยหลังนะคะ ดังนั้นจึงต้องเย็บจากผ้าด้านนอก เพื่อให้เห็นฝีเข็มที่สวยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ไม่ถนัดเย็บแบบด้นถอยหลัง ก็สามารถที่จะใช้วิธีการด้นตะลุยหรือว่าเนาถี่ๆก็ได้ค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ยางยืดนะคะ ตัดยางยืดยาวประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก เซนจำนวน สอง ชิ้นค่ะ จากนั้นใช้เข็มกลัดกลัดติดกับยางยืดและเริ่มร้อยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจับปลายยางยืดทบกันและผูกปมเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ตัดปลายยางยืดในส่วนนี้ออกและหมุนปมเข้าไปซ่อนด้านในค่ะ และผ้าปิดจมูกเย็บมือแบบง่ายๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องหรรษาคราฟต์ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กศน เรานี้จัดการ ศึกษาพื้นฐาน สร้างงานอำไพ พัฒนา อาชีพทั่วไป อีกทักษะชีวิตใส ให้ปวงประชา กระบวนการเรียนรู้ คู่เติมปัญญา สู่การพัฒนา สังคมและชุมชน ร่วมจิต